สวัสดีค่ะ ก่อนนอนเฮาก็มา เว้าเรื่อง ขำๆจักหน่อยพอได้นอนหลับเนาะ มีเฒ่าหนึ่ง เพิ่นไปซื้อเครื่องรางของขลังเนาะ เพิ่นไปกับหมู่ใดเพิ่นไปตอนบ่ายๆแก่ๆนี่แหละใกล้สิค่ำแล้วเนาะ เพิ่นก็ไปนำกันสองคนเนาะ พอไปถึงร้านค้าร้านขายเพิ่นก็ซื้อเครื่องรางของขลังมาได้ แล้ว เพิ่นว่าเป็นของดีของศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในร้านนั้นเนาะ มีเกจิหลายๆท่าน เล็ง ออกมาว่าไผได้ไปนี่ สิสุดยอดเลย แบบอภินิหารอิหยังจั่งซี้นะ เกิดปาฏิหาริย์แก่คนได้ไปจั่งซี้เนาะไอ้เครื่องรางของขลังนั่นก็บ่ได้ จำกัดจำเกี่ยวดอกว่าเป็นอิหยัง ก็บอกแค่ว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์เนาะ บาดนี้ เพิ่นก็เดินทางกลับระยะทางกลับบ้านเพิ่นนั่นมันก็สิไกลนี่เนาะ หมู่ผู้หนึ่งมันก็บอกว่า เอ้า เฮาสิแล่นเอา โตสิย่างเอาบ่ อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็เลยว่าเอ้าโตคือสิแล่นโตคือบ่ย่างกับเฮา ผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่า บ่เฮาย้านมันค่ำเฮาสิแล่นเอา โตย้านหยัง เฮามีของดีนำโตอยู่เพิ่นว่าอีกผู้หนึ่งว่านั่น เฒ่าหนึ่งก็เลยว่า โอ๊ยบ่บ่บ่ จั่งใดก็สิได้ฮอดเรือนก่อนล่ะสิสบายใจ ผู้ที่สองเพิ่นก็ว่าเอ้าแล้วแต่โตโตแล่นก่อนเฮาโตก็ เมือฮอดก่อนเฮาโลด บอกเมียเฮาแหน่เด้อว่าเฮาสิกลับทีหลัง บัดนี้ ผู้หนึ่งก็เลยว่าเอ้าโตคือสิบ่อยากกลับบ้านยามนี้ เฮาสิลองของเพิ่นว่าอีกเฒ่าสองเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เอ้าแล้วแต่โตเด้อซั้น รักษาตัวเองเด้อเพิ่นว่าหมู่หนึ่งเพิ่นเว้า เพิ่นก็แล่นไปบาดนี้เนาะ แล้วผู้ที่สองบาดนี้เพิ่นย่างอยู่ผู้เดียวต้อยๆเพิ่นก็ฮ้องเพลงมานำทางแล้วค่ะบัดนี้ มาถึงหม้องที่ว่าหมู่อันผู้แรกเพิ่นนั่นคิดย้านเนาะ มันก็เป็นป่ารกป่าร้างนี่แหละ อันผู้ที่สองเพิ่นก็ใจก็ตุ้มๆต่อมๆแล้วบัดนี้ว่ามันเริ่มมืดเริ่มมืดเข้ามาเนาะเริ่มมืดเริ่มมืดเข้ามาแล้ว บาดนี้คราวหนึ่ง มืดเข้ามาอีกย่างเท่าใดก็คือจั่งมันบ่ฮอดบ้านจักเทื่อนี่ เฮ็ดจั่งใดน้อบาดหันหน้าหันหลังแล้วบาดนี้หันหาคนสิย่างนำก้นก็บ่มีไปข้างหน้าก็แนมบ่เห็นผู้ใด กำเอาของ ของลังเครื่องรางของขลังเพิ่นนั่นแหละไว้ในมือบาดนี้ เพิ่นก็เลยว่าเอ้าเอาซุกอกก่อน เพิ่นก็เอาซุกเข้าไปในอัน ไอ้สร้อยแขวนคอเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็มัดมัดมัดมุดๆใส่กันนั่นแหละ อ๋อไคแหน่เพิ่นว่า ไคแหน่เพิ่นว่า บัดนี้มันก็ย่างเข้ามาอีกย่าง ขยับเข้ามาอีกย่างเข้ามาอีกมันก็เริ่มมืดเข้ามืดเข้ามันบ่ฮอดจักเทื่อเนาะ มันก็เริ่มย่างถี่เข้าถี่เข้าแล้วบาดนี้ บัดนี้คราวหนึ่งได้ยิน ข้างทางมันก็สิมีต้นไม้ต้นไหลเนาะ ต้นกอไผ่มันก็เสียดสี อีดแอด อีดแอดไป เพิ่นก็ขนก็เริ่มลุกแล้วบาดนี้ เพิ่นก็เอามือกำเครื่องรางเพิ่นในคอเนาะ เพิ่นก็จ่มเว้าว่า สาธุเด้อ ซอยลูกแหน่เด้อ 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 เพิ่นว่า บัดนี้ฝนมันก็เริ่มสิตกลงมาอีก บัดนี้ลมก็มา บัดนี้ เอาแล้วบาดนี้ เริ่มขนแตกละบาดนี้ คราวหนึ่งก็กอไผ่มันก็เสียดสีกันดังเสียงแปลกๆ เนาะ อีดอาดอีดอาด อีด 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 มาบัดนี้ เฒ่านี้อยู่บ่ได้แล้วครับบาดนี้ บัดนี้ก็เสียงอิหยังแหน่บัดนี้ เสียงนกเสียงหยัง ดังตะพึดตะพือ กอไผ่ก็เสียดสีกันมาจนเฮ็ดเป็นเสียงอันนั้นได้เนาะ เฒ่าบ่อยู่แล้วบาดนี้ เฒ่ากำพระนี่แล่น แล่นบ่หยุดจักเทื่อบาดนี้ แล่นไปแล่นล้มลุกคลุกคลานไป กลับมาฮอดบ้านบาดนี้ หมู่ก็เลยถามว่า เอ้า โตมาฮอดยามใด หมู่นั่นก็เลยถามด้วยความเป็นห่วง โอ้ย เฒ่าเอ้ย เฮาเจอหยังกลางทางโตฮู้บ่ เสียงโน่นเสียงนี่เสียงนั่นก็เว้าให้หมู่ฟัง หมู่ก็เลยว่า ดีตั๋ว โตรอดเข้ามาได้ ว่าซั่น อีกผู้สองก็เลยว่า นั่นละ หันบ่ เฮาบอกโตแล้ว โตสิแล่นมาก่อนเฮาเฮ็ดหยัง เห็นบ่ เห็นบ่นี่ ของศักดิ์สิทธิ์อยู่ในคอเฮานี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่เฮาจั่งรอดมาได้นี่ เพิ่นว่า หมู่เพิ่นก็เลยหันมาเบิ่ง บักห่ามึงเอ้ย แล่นสิล้มลุกคลุกตาย แล่นเจ้าของแท้ๆ นั่นสิมาว่าเครื่องรางของขลังซอย ซั่วหลาย ไหนไปซะ มันว่าสั้นๆ ขำบ่พี่น้อง ขำบ่ ขำบ่ ผู้ใดซอยผู้ใดนี่พี่น้องว่า แค่นี้ละเด้อ ก่อนนอนนิดๆ หน่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย